สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนสุโมงสุบอนเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้
มื้อนี้เราอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้อง
อ นี่เราอ้อมมาหนาพี่น้องบุกสวนแม่ใหญ่
พานบ่าวผู้ไทยเพิ่นมาเอามาแต่งพี่น้อง
พาบ่าวผู้ไทยมาเอามาแตงไปฝาก ไปฝากอันชาวการ์ตูนชาวการ์ตูนบ่ได้มา
อืม
แต่ว่ามันยังแดดเรายังพักมือนะพี่น้อง
อยู่ในห่มมุมกล้องก็มีจะสัตว์ไปเลยพี่น้องมันพอมันห่มได้เนาะ
เอาโหมนั่นเรานะสัตว์
เพราะว่าข้างนอกมันก็ พูด เป็นเงาเนาะเงาแดดแห้ง
โซเซนยัง อยู่นางท่านี่เด้อสรุปเด้อ ท่านี้เด้อมันจะมีแดดเด้อลูกเด้อ
บ่าวผู้ไทยเพิ่นย่างก่อนแล้วพี่น้องผู้อยู่ผู้
ที่ไปอยู่
คิมิมคิมิมอยู่ผู้
เอออ่ะอ่ะนี่อันนี้ค่ะ
มันมีมีเป็นว่ามาโคตรนี้
ลงมาฮอดสวนแล้วพี่น้องแต่ว่า
แม่น
กับบรรยากาศแดดขนาดพี่น้องเอ้ย
มันล้นมันเน่า แต่มันเป็นเปอ
อากาศนี่สบายดีพี่น้องมาบุกสวนพี่น้อง
โอ้ มาสวน
สวนของ
พาบ่าวผู้ไทยเพิ่นมาหาเก็บมาทูมาแต่งพี่น้อง
ของน้องแม่
นั่น
ของแม่วายุพี่น้องเอ้ย แม่ของบ่าวผู้ไทยดอก มาหลับของเพิ่นพุ่นเอา
มันนั่นเมื่อเริ่มเมื่อสูบแล้วได้นี่
เนาะ
นะ
แม่น
ตะกี้ซื้อกินน้ำกับมีทัน
เออมันยาจะเป็นนะเด้
อันนี้มันมืดแล้วเนาะ
เนี่ย
อีแบบหนึ่งนั่นมันโหดน้ำมีเทิงแล้วก็มันไม่ยันนั่นเด้
โอ้มันมืดแล้วนี่จะเป็นแนวใช่นะ
เออตัวผู้มันแห้งอะไรนะ
เป็นแนวเป็นแนวใช่
โอ้แดดขนาดพี่น้อง
โอ้บรรยากาศแบบนี้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
แดดแดดแดด
ว่ายบายบายซอง
บรรยากาศบ่บ่โอเคปานใดดอก
ป่านว่าจมน้ำบ่
อืม
บ่โอเคปานใดมันร้อนบัด ร้อนแล้วพี่น้อง
ก็แม่นวันก็แม่นว่าหดน้ำเทิงนะเนาะ
แม่น
มันก็น่าเสียนะอยู่เด้นะ
ง่ายอยู่กับมันเป็นแบบนี้นะ
น้ำมันมีเทิงมันก็มีทันยาออกเออ
กำลังจะอ่อนอยู่แต่น้ำเชิงเนาะอ่ามันก็ยังเริ่มเป็นอยู่ นี่สุกแล้วจะได้ยังไง โอ้ยังคือควันล้นนะวะกินมันก็กินก่อนพี่น้อง อืมครับครับ
ปลอดสารพิษบ่ไม่ได้ฉีดยาดอกพี่น้อง
หวานพี่น้องครับแซ่บๆอืมผักเลย
มันไม่ได้แบบว่าอันนั้นให้เนาะ แบบมองปูแบบเคอไดเนาะ
อืม
ไดน้ำเสื้อนะเออ
แบบ
คืออยู่
พ่นอะไรเนาะ
เออ
โอ้ขับมาเขาก็ผูกคาย ว่ามุนแต่แท่น ด้านไหนอะเอาแต่เดียวมุนพูดอะ
<laughs> กกวาสลีนะไม่หยังแล้ว
อืม
จักแม่นไปเริ่มมันนะก็ น้องวายุกับไปเอากกสลีเอ็ดรถเลยพี่น้อง
น่าจะเสีย
เออมาแต่งนะป๊าดพี่น้อง
มันสิเน่าซิ
อย่าปิดเอาเลย
ว่าสลับปิดมืออื่น
มือเราจะเอามาโฮดดีบ่
มีแต่หมากงามพี่น้องนี่ อ๋อพี่น้องเกี่ยวมาใช่จะเอาตัวนี้ก็น้ำมือนี่นี่หมาก
เนาะ
แม่รู้แล้ว
ป๊าด อ้าวหลุดอีหลี
นี่เอาอีหลีเอาก่อนพี่น้องเอ้ย
เออมันสุกแล้วมันว่านจนมาอันนั้น
โอ้
หลุด
เลย
ไอ้มันสุกแล้วเนี่ย
อีหลี
อืม
นี่นะเอา
มันโมมแล้วมีจัก ยังไม่โมมเหรอเดี๋ยว
หมูหมูแดด
มุมแล้ว
โอ้ยบ่มเอาหน่อยหนึ่งก็ได้เลยเนาะ
มุมแล้วมุมมุม มุมแล้วมุมไม่ได้ตั้งใจเลยพี่น้องเอ้ยแค่แตะจนมันออกแล้วเนาะ
เอาห้องก่อนนะมันยังเร็ว
โอ้ยมันสุกแล้ว
มันแก่แล้วเนาะ
เลิกอันนั้นไม่จะยังเอามากเลยนะมัน
อ๋ออยู่จับได้ เอาละ
เอาเออเอารถไปติดตาต่างไปติดตา
จักนะ
เอาเลยแหละอย่าเอาแบบเลยกะ
นี่เจ้าห้าสิบปีกินนะพี่น้องกินก็
กินกินแล้วก็อิ่มแล้วไอ้บัด
กินอิ่มพี่น้อง กินกินอยู่ชวนเนี่ยเมื่อเอาเมื่ออีกมันจะได้หลาย
แล้วชิ้นหนึ่งผ้ามาแต่งชุบแล้วนะ
อืม อืม
เคยล่ะ
พี่เลิก พี่เลิกกลุ่มมัน กลุ่มปิดแล้วนะกะ มันขี้ไล่บ่
อากุ้ยเฮาอีแล้ว
มันปิดไปโลดมันขี้ไล่มันโอ้ได้บิเลโจเนาะ
อืมถูกต้อง มานะ
ชวนหมากเอามาได้เป็นแหน่งใหม่จอ
อันนี้นะ
อืม
นี่ กำลังเป็นเนาะนี่เนาะ
ตาม
ว่ากำลังเป็นจอ
ก็แม่นตามตามธรรมดาต้องเอาเพิงมันนูนไว้เนาะ
แม่น
ยกขึ้นแล้วเพิงนั้นนูนนูนทางลุ่มมันเด้
ปลูกไปเนาะ นูนไป
แต่ว่า
มันเนี้ยมันจู้ขี้ดินเนาะ
กำลังจอพี่น้องเอ้ย แม่น
เดี๋ยวหามันเจาะเนาะ
เออ
กำลังจอ
มันจู้ขี้ดินแล้วบัดนี้แล้วมันก็ได้แมงไม้มาเจาะได้บัดนี้
ได้แล้วนี่ นี่
อืม
ที่ล่ะ
สบายดีป้าลุงแน่โย โยเอ้ยสบายดีป้าลุงแน่
ได้ม้อย
เนี่ยเฮ้ยน้อย
น้องวายุเฮาก็ มีสบายดีป้าลุงเลย
อย่าไปเย็บเสือแตงนายเด้อ
แดดแดดมีแดดก็มานำคือเก่าพี่น้องน้องวายุก็ห่านไม่ได้นะน้องวายุก็ตามก้นพ่อแม่ต้อยๆไปไหนไปด้วยนะ
นายให้เด้อ ไป
นี่ได้มาตัวนี้เป็นสีเหลืองๆอยู่ซะ
เริ่มซื่อๆ
เหลืองเหลืองแก่บ่มีทันได้นะบ่
เฮ้ยเราเอามาเบิ่งอีก
นี่เด้อนี่สีเหลืองๆอยู่นี่
เออไว้ให้เราเอามาเบิ่งอีก
บีบลงก่อน
อาจารย์นั่นนะพอดีย่ำกอดๆนะเด้ ยุ่งอย่าไปเย็บเสือแตงนาย
บ่มไว้นำแล้วเนาะมันยังสิเป็นเรื่อง
อืม เอาแตงห้าวนั่นแล้วพอไปปิดเอาเบิ่ง
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเลยมา
แตงนี่
มาหน่อยนี่
จะก็เดี๋ยวจะมีแดง
บ่บนนี้อย่าลงเด้อพูดอย่าตัวน้อยบ่
นี่ก็แต่งหาพี่น้อง
นี่แล้วตัวนี้มันทุกกันตัวลง กินได้อ้ามาแต่
ไอ้ตัวนี้น่ะมีเฮียนเอากูกันเลยเป็นลูก
หื
ไงนี่
เรื่องมันทุกแล้วจ้ะบีบีมดู
บีบงดู บีบงดู
เอาไว้ยันสุกแล้วคน ยัง
ยังแข็งอยู่บ่
เอาเบิ่งกันเด้อไปตาอยู่
อืม
ไปตาเอาไว้อยู่
เหนียวโลด
นี่ได้ไว้เอ็นแหนได้ไว้อยู่สุกมัน
อืมเอาไว้แล้ว
มืออื่นจะเราเอาปิดอ้านี่พวกมันคู่กันนี่
ถูกกันนี่ล่ะ
เอาเยียโพผักไหน
อ่าอย่าแล้วพอสิ
<laughs> โอ้สับขนาด
โอ้
เก่งปลอยอยู่เนาะ
ผักอะไรพี่น้องเอ้ย
อ้าโตผู้
ผักอะไรพี่น้อง
ปานแคนตาลูกเนาะ
อ๋อคือคือแต่เทียตะลูกพี่น้องเอ้ย
อ้าเออ
แค่ตะลูกบ้าน บ้านบ่าวผู้ไทยเลยพี่น้องเอ้ย มันคือข่าวผักแต่ว่าอ๋อ
เก่งปลอยคักอะไรเนาะ
เอาอยู่
คุณตาพาเยียบไปอยู่
อย่าเย็บลงอย่าเย็บลง้
โอ ยตาขยิบขยิบพอมาเดี๋ยวแล้ว
มันผักนะ
ปะ
มาแล้ว
เต็มทางแล้ว
เดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้หลายเติบพี่น้อง
มามาสิ
มามาลูก
มีหมดเนาะ
เขาจะหลีกับมัน
ยางยาง
จะได้มากไม่ได้เมา
แดดขนาดพี่น้องเลยฮ้อนฮ้อน
ไม่ดอกนึงแต่ว่า
ครับ
มา
บรรยากาศ
ลองดูมาแต่
ยามบ่าย เที่ยง บ่ายสองพี่น้องตอนนี้ก็
เอาแท้เอาตัวนั้นแต่ละตัวนั้น
มันก็เลยแดด
อย่างกันนี้
เอ้าน้องวายุก็ล่มน้ำ โอ้โทคนนี้ก็
เออลูกคนได้เยอะ มา
ผักบักใหญ่พี่น้อง พี่อ๋อ ตัวนี้ก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง พูดพูดโอ้ น้องวายุอยู่ในห่มนี่เด้อ
มึงได้มาเบิ่งได้มาผิกในรอบนี้
ใช่
โอ้ดก
เราเคยเป็นแท้บ่
มาอูบนะ โอ้ข้างหลังนะจับปะนะข้างหลังข้าแม่นั่นจับ
อ๋อดกเนาะ พอพี่คุยกับดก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 
สวนพริก แต่ว่ามาเตี๋ยวนี่มันจะรุ่นเดี๋ยวก็
ล่นนี่โอ้ล่นเนาะค่ะมันจะสุกมันแก่แล้วมันร่นอะไรเนี่ย
มันคือมาเตี๋ยวอันผู้เฮาเฮา
เออ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้
อย่าเอ็ดท่านหลายได้ลูก
น้องว่าอยู่บ่เห็นมาโทรพี่น้องโทรลง
โอ้เคยเห็นอันดอกมัน
ฮะ
ดอกดอกกระเทียม
จากเด้อมีเคยเห็นดอกกระเทียมเคย
แต่เบอร์ได้นี่คือโฮมันนั่นแหละพี่น้อง
เออ
นี่คือโฮกระเทียมนั่นแล้ว
โอ้ไม่เคยเห็นจากเธอเนาะ พี่จังวะ นี่พี่น้องดอกกระเทียม เออ
ดอก ดอกกระเทียมก็คือโฮมันนั่นเนาะ
เออ เนาะเออ ว่าจังเตะเป็นงีมโหมันเลย
เออแม่นไป
บิดเด็ดเด็ดมาเบิ่งดูเด็ดเบิ่งดู
คอเด็ดเลยนะยาย
เด็ดเบิ่งดู ขโมยของเขาพี่น้อง
อืม
เป็นโหบ่
เป็นโฮอะไรไหน
อ้าวโกยเออพี่น้องนี่
ผักเทียมนี่
กระเทียม
กระเทียมนี่เบิ่งได้มันคือเป็นจังซี่จ้ะ
เออเป็นโหอยู่กระดอก เป็นโหอยู่กระดอก
อ่ะเขากระเทียมเรื่องเป็นโฮจีดอก
นั่นได้จังวะ
แม่นบ่กระเทียมเป็นโฮที่ดอก
โฮมันหรือดอกมันเขาว่าโฮไหน
อันนี้แม่นดอกมัน
กะโฮ
ดอกมันก็เป็นเป็นหงีมได้มันก็เป็นหงีมแข้งคือโหนะ
อืมกระเทียม
ประเทศอะไรหมด
ใบกระเทียมยังพี่น้องเป็นหัวอยู่ในดอกอันอยู่หัวอยู่ใบก็มีบ่นี่
อืมไปจ้ะ อืม
เออ
สร้างเป็นเนาะบ่เคยเห็นจัก
เออแปลก
มันกระโดดลง
เทื่อเนาะ เออ
บ่เคยเห็นพี่น้องเว้ย
ทางพี่ก็
อ่า นี่พี่น้อง
โอ้แดดพี่น้องเอ้ย
ใบกระเทียมแต่หัวมันอยู่ใบพี่น้อง
อืม
บ่เคยเห็นจักเทื่อปฏิเกิดมา
<laughs>
เพิ่งจะเห็นนะพี่น้องแปลกแห้ง
หรือว่าเพิ่งสิสังเกตบ่
เขาก็เขาก็มาหลอกมึงเด้
เนี่ยเต็มแล้วพี่น้องเต็ม เต็มแล้วพี่น้องไปพี่น้องเมื่อวัน
ปะ
พอละทำนี่กับพ่อ
เพราะนั่นแล้วคือว่ายังหักไปข้างงูบ่นี่นะ
เอากระหักเอามามาเลยล่ะกระหักเอาเข้ามา
เออ
พี่น้องเลย
มักมักอื้อแล้วนั่นยังอยู่อยู่บ่
โอ้ยเป็นชีพ
ถ้าหลานมันจับนะ
ลาบ
บ่ได้แตงพวกนี้ก็น้อยๆก็จะสุกแล้ว
แตงมันมีโล่งเนี่ยมันแตงมีโล่งบ่
นี่
มันก็ค่อย
เออ
เป็นยัง
เออเออ
อ๋อได้มาเลย
เออเออท่าหั่นแหละ
เนี่ยพี่น้อง
เออ
แต่คนนั้นน้อยๆก็สุก
น้อยๆก็เลิงพี่น้องเอ้ยพุ่น
อย่าไปจับแหนอะไรจะนั่นมันรุดให้มัน
รุดเขาก็สิได้เอาเด้ มาอื้อนี่ก็เป็นตะลงอยู่บ่หรือหมดลงซำนี้บ่
มันหมดโลกก็มีนะ
หรือว่าน้ำมีเทิง
ตัวนี้เขาตอนคือเน่านี่
อันนี้ก็เป็นแห่เฮาเลยเด้นี่
เนาะ
แบบน้ำมีเทิงนั่นนี่สิดา
ตีนกระแดง
โอ้ยโหดมีเทิงหมดแล้วมันต้อง คุมละหาพุ่นเนาะ
มาข้าวโพดกันนะคะ ป้าขึ้นป้าไป
ข้าวโพดสลี
ไปไปขึ้นไปเด้อไป
มันอยู่กองห้ามป้า
ข้าวโพดสลีไป
ไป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 ห่อน
ยังไปห่มยังไปห่มฮ้อนแล้วพี่น้อง
ไปขึ้นไปดีก็ไ
มามามา
มาเยอะ
นี่พี่น้องโอ้
หลักปิดไปใส่แกงหน่อไม้
แก่เลยมีจักเนาะ
ไปใส่แกงหน่อไม้
โอ้เหี่ยวนำแล้ว <laughs> แดดก็ดอพี่น้องเอ้ยมันก็สิตายนะ คันฝนมีตกนี่ก็ยังจะตาย
เดินนะ
<laughs> โอ้น้องว่าโยก็เยี่ยมมาแตง
เอ็ดลูก
มามามา
ไอ้คนไหนดอกให้
ไปเยี่ยมพัดเลยเสียง
โอ้เวทพี่เด็กกูนะ
มาเพราะว่าแห้วเมื่อมันหลายแห้ว
น่าโดนให้แล้ว
ไปพูนไปผมกกหามแล้วพี่น้องมันนี่ โอ้ผมก็อยู่ไกลอยู่ย่างย่างน้องว่าอยู่
พักผ่อนมัน เอาพักผ่อนก่อนครับ
ไปผู้ผู้ผู้
ยังเนี่ย
ผู้แม่ยางเลยผู้แม่ยางไปแล้วไป
มาโทนี่พอหมดแล้วพอ
อ๋อหดโฮมแล้วพี่น้อง
มาโทกำหนึ่งพี่น้องมันเมืดแล้วพี่น้อง
โทก็เริ่มหมดเนาะเหลือแต่มะเท่ามันเนาะ
มันเมืดสูบมาแล้ว ตามกินก็ปิ้งเขียดนิดเนาะ มาแตงหาวหนึ่งป้าได้ลายมาเติบพี่น้อง
เย็น เย็นจ่อยๆเนาะมาห่มแล้วปะเนี่ย แต่กิโลฮอนอะไร โอ้มาแตงนี่เนาะ หมุนคักอะไร
มันขี้ลายนี่
นี่แล้วนี่มาแตงนี่หมุนคักอะไรนี่ตัวนี้ โอ้
คือแค่จะลุบหรือบ่
นี่พี่น้อง
ตัวนี้กระเตก
นี่คือขึ้นตะลุกเนาะ
หอมเด้
อ๋อเท่าเริ่มกับเติมพี่น้อง
หอม หอมหอม
หอมแล้วเริ่มมันเริ่มสุกเลยเนาะ
มันสุกแล้วแม่ล่ะ
เนาะเอาเลยบีบ้างเนี่ย อืมปาดกินโหลดมือเลย
มันแช่เย็นว่ามันจังแซ่บ
<laughs> มีบ่มมีบ่
นี่กับใบ มันส่วนมากได้แต่
ได้จักน้อยแต่ง แต่งเขาได้จักน้อยแต่งเขานะ
ไม่แต่พี่ได้ แต่คณะ ห้าหกหน่วยพูเด้อพี่น้องเอ้ย
หลายเติบน้องเอ้ย แดดก็โป้เป่งคักขนาดมันนี่
อันนี้ก็มาคือคือ
วันยามมื้อเช้าบ่ลมเนาะ
มะเขือเลน
มาคือคือมาคือเล่นนะกับพี่น้อง
ตำใส่มาหุง
สุกน้องก็มีทานพี่ตลอด
โอ้อาป้าถ้ามันสุกเลยไม่ได้มันเน่าล้น นี่นั่นนี่เจาะนี่หนังไม้มันเจาะ เออแปลกเนาะ มาแต่งกันเน่ามันก็คือกันเน่า
เลยอะ
นี่คือเน่าวะ
มันแดดกระโดด ยันเป็นน้ำหดน้ำมีเทิงเนาะ เพราะว่ามันไกลเด้เนาะหม้องหดหม้องหามน้ำกันเนาะ
บ่าซองมือจังมาหดถึง
คันมันหดคู่มือก็หดที่น้อยมันก็เสียนั่นเนาะ
มืออื่นจะได้ออกมาหด หดปัดหาบไปเนาะมันกา เถีย <laughs> ลงแล้วพอ ไม่ได้หดถึงตัวถึง บาดนี้มันก็เข้าเดินซี่เดินนั่นนั่นแล้วมันก็
เริ่มเลยเนาะ
มันก็กระแดง
เพราะว่ามันเริ่มเช้าหน้าแล้งคักเลยเนาะ
นี่
เดือนสี่เดือนห้า
แต่ใครเนี่ยยังได้กินคิดว่าชีได้กินได้
เดือนสี่เดือนห้ามันก็หน้าแล้งคักแล้วป่านนี้
มาโทกระดกเติบเตือ
โอ้ ผู้บ่าวร้องเพลงนะบ่นี่
อ่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุได้เด้อพี่น้องซอยเชียร์ใจได้เด้อมื้อนี้ก็มีได้ปลาไหลพี่น้องเอามาเก็บมาโทรมาแต่งให้บ่าวผู้ไทยเอาไปพาสาวการ์ตูนอยู่บ้านเนาะเพิ่นมาผู้เดียว คันยะคันยะมามืดก็มีได้น้องทำสู่กันยังน้อยตาแดดตาหลบหมาเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นยังสมาอีอยู่ว่าจะมามื้อนั้นละพอ
ถ้าเติบพอแล้ว
อีกมื้อแม่นอาทิตย์หน้ามาเป้ามื้ออาทิตย์หน้า
มันสิ้นพุ่นเนาะ
มันสิ้นสิมาเป้า
มันพระใหญ่พุ่นละพี่น้องมาเป่า
เอาน้องสุกมาเป้าพี่น้องเอ้ย
เป่าน้ำมัน
มื้อนี้ไม่ได้มานำมันยาก มาผู้เดียวมามาเอามาหมูแตงโมมาเฮิรน แม่วายุเฮิรนแม่แน่แต่พอมามา
ก็เลยมาเอาแตงพร้อม
มามาแตงคืนบาดนี้เอาแตงโมแล้วก็มาแตง
<laughs> เอามาแล้ว
มาแลกกันพี่น้องเอ้ย มาโทรนำ มาเบิ่งมาพี่มานั่งมา เอาสบาย
สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายแล้วพี่น้อง